บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 เตรียมตัวแบบนี้ได้บัตรชัวร์ ดูเลยได้ไม่พลาดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ มีทยอยเริ่มประกาศผลกันบ้างนะครับ จากที่กระทรวงการคลังได้บอกนะครับ ก็ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ผมจะฝากตรงนี้ไว้ก่อนไม่ว่าเขาจะประกาศผลเมื่อไหร่นะหรือว่าผลของคุณจะออกเมื่อไหร่หรือว่าคุณจะได้บัตรหรือไม่ได้บัตรในตอนไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้คุณได้ไม่ได้เนี่ย ผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่สถานะไหนผ่าน สถานะไหนไม่ผ่าน หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้ แต่ส่วนสำคัญในคลิปนี้ เราจะมาพูดคุยกันถึงการเตรียมตัวหลังจากที่คุณได้สถานะคำว่าผ่านนะครับพอได้สถานะผ่านปุ๊บนะ ซึ่งสถานะผ่านนะฮะก็ คุณสามารถดูได้ที่ผมได้บอกไปนะครับ แต่ถ้าให้บอกตรงนี้สถานะที่ผ่านก็คือสถานะไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ก็คือแบบนั้น ถ้าเกิดว่าคุณผ่านสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวเพื่อให้ได้บัตรชัวร์ๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ ระยะเวลาโครงการเนี่ยจากที่ได้เปิดรับการลงทะเบียนนะครับ ในช่วงแรกนะครับก็คือ 5 กันยายนถึง 31 ตุลาเนี่ยจะมีการเปิดรับลงทะเบียน พอทุกท่านได้ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จ กันไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกาศผลในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็ประกาศไปแล้ว แล้วก็มาประกาศตอนนี้ก็รอหนึ่งในช่วงบางท่านก็ประกาศแล้วบางท่านก็ยังไม่ประกาศ ในส่วนของการพิจารณาคุณสมบัติว่าผ่านหรือเปล่านะครับ ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าผ่านไหมผมก็มีทำพูดไว้อยู่ในคลิปนึงนะครับ ใครมีหัวข้อนี้ไม่ได้บัตรนะก็ไปดูในคลิปนั้นได้หลังวิดีโอจะใส่ไว้ให้เหมือนกัน สิ่งที่ต่อมา ที่คุณจะต้องเตรียมตัวทำนะครับ ก็คือ การยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นการวัดผลเลยว่าคุณ จะ ได้ก็คือวัดเลยว่าคุณจะได้ใช้บัตรแบบ 100% หรือเปล่านะครับ คุณต้องไปยืนยันตัวตนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปในส่วนของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือจะต้องไปทำหลังจากที่ผลออกมานั่นเองนะครับ ผลออกมาคุณต้องได้สถานะที่ผ่านก่อนนะครับ ก็คือการ ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ หรือว่าสถานะ รอยืนยันตัวตน นี่นะครับ รอยืนยันตัวตน ถ้าคุณได้สถานะรอยืนยันตัวตน หรือว่าผ่านคุณสมบัติอะไรแบบนี้ คุณก็จะผ่านนะครับ ก็จากนั้นก็ไปทำการยืนยันตัวตนณจุดที่ผมได้บอกไป วิธีการยืนยันตัวตนทำได้อย่างไรบ้างนะครับ หลังวิดีโอนี้จะใส่ไว้ให้เช่นเดียวกันนะ คุณจะได้รู้วิธีการยืนยันตัวตนอย่างง่ายที่สุดนะครับ จากนั้นเรายืนยันตัวตนเสร็จนะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ กันในช่วงเดือนมีนาคม 66 นะครับ ทุกคนก็จะได้ใช้กันนะฮะ ก็จะเป็นข้อมูลตามนี้ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเตรียมตัวนะฮะมันมีสิ่งที่เพิ่มเติมจากนี้อีกนะครับก็คือในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ในครั้งนี้เนี่ย ทุกๆคนจะต้องใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบที่มีสมาร์ทการ์ดในการใช้บัตรนะฮะ โดยบัตรประชาชนรุ่นนี้เนี่ยจะต้องไปทำนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ดังนั้นถ้าคุณยังเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่าอยู่ ผมขอบอกเลยว่าคุณต้องไปหาโอกาสทำนะแบบทำบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้ในส่วนของบัตรประชาชน รุ่นใหม่ เดี๋ยวผมบอกสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะสรุปสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวให้นะครับสิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมตัวคือเตรียมตัวยืนยันตัวตนอันนี้คืออันที่1อันที่2เตรียมตัวใช้สิทธิ์นะครับในช่วงมีนา อันที่3ทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ บัตรประชาชนผมใช้คำว่าบัตรประชาชนใหม่แล้วกันทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่3และอันที่4ผูกพร้อมเพย์ พร้อมเพย์เนี่ยกับบัตรประชาชนนะครับ ทำไมถึงสำคัญนะครับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย สำคัญเพราะว่าเวลาการที่บางทีจะมีการโอนเงินนะครับในสิทธิประโยชน์ในส่วนต่างๆของโครงการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นให้ใช้สมมติว่า ให้เงินตรงนี้เพิ่มให้เงินตรงนั้นเพิ่มนะครับก็จะโอนเงินตรงนะครับให้กับ บัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะฮะโดยการเปลี่ยนบัตรประชาชนของคุณนะครับ ให้ เป็นเลขบัตรประชาชนเนี่ยให้เป็น เลขบัญชีธนาคารจากนั้นก็ จะโอนรัฐก็จะโอนเงินให้คุณได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัว และถ้าคุณไม่เตรียมตัวเนี่ยมันจะมีผลอะไรนะฮะ ก็เรื่องแรกถ้ามีตัวตนคุณก็จะไม่ได้ใช้บัตรนะถ้าไม่รู้วันคุณก็ไม่รู้วันว่าจะใช้ยังไงวันไหนยังไง แล้วก็บัตรประชาชนถ้าไม่ทำคุณก็ใช้บัตรรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารอบใหม่เขาก็จะเลิกใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วใช้บัตรประชาชนแทน แล้วก็ถ้าผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถ้ามีสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาจะโอนเงินให้คุณคุณไม่ผูก ก็ไม่ได้เงินนะครับคุณก็อาจจะได้ล่าช้าหรือไม่ได้เงินเลย นะฮะซึ่งตรงนี้ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ คุณดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้คุณทำนะเป็นสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัว แบบให้ได้ใช้บัตรชัวร์ 100% ได้สิทธิประโยชน์ทุกอย่างที่เขาให้นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำคัญมากๆตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านไม่พลาดเลยต้องทำคลิปการเตรียมตัวเพื่อให้คุณได้บัตรแบบชัวร์ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันตน รู้วันก็คือช่วงมีนา66ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสิทธิประโยชน์นะครับ ติดตามนะครับตามสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะมาอีกในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ในด้านของเงินว่าจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าเดิมไหมหรือมากกว่าเดิมไหมแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับจะได้เงินในส่วนไหนบ้างจังหวัดไหนได้แตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอ ข้อมูลที่จะมาอัปเดตเพิ่มเติมต่อจากนี้อีกนั่นเอง นะฮะ นี่คือส่วนสำคัญครับที่นำมาฝากกันเลยนั่นเองนะฮะ เตรียมตัวแบบนี้ได้บัตรชัวร์นะครับก็อย่าลืม ยังมีข้อสงสัยในประเด็นไหนนะครับในส่วนไหนที่คุณยังงงๆอยู่นะพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือกดชื่อนี้แอดไลน์มาสอบถามก็ได้ผมพร้อมช่วยคุณพร้อมทำคลิปแก้ปัญหาให้คุณ ทุกๆคนนะฮะเพราะว่าผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับคอยช่วยคลิปแก้ปัญหาให้คุณในส่วนนี้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำรายการอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมพร้อมช่วยคุณนะช่วงนี้เนี่ยก็การเงินนะครับข้าวของแพงขึ้นต่างๆเดี๋ยวผมอาจจะทำความรู้เรื่องการเงินเพิ่มอีกผมเคยปล่อยไป EP นึงแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีปล่อยมาให้เรื่อยๆนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขมีเงินใช้ได้อยู่กับคนที่คุณรักได้สิ่งที่คุณต้องการได้เพื่อน ได้ทุกอย่างนะครับได้ไม่เหงานะครับ มีความสุขในการอยู่ใน โลกใบนี้ของพวกเราทุกคนนะครับ ก็รวมถึงมีความสุขอยู่ในประเทศไทยของเราด้วยนะฮะประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ดีนะครับดังนั้น เราสามารถมีความสุขได้ในประเทศนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันทุกคนนะครับถ้าเตรียมตัวแบบนี้ก็จะได้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ